ใจยอมรับความจริง ว่าถืกผู้หญิงเจ้าของบอกลา
โอเค
เจ้า น้ำตา
เอาทีละเรื่องก่อนนะ เอาทีละเรื่องก่อนนะ
ครับ
เวลาที่เราร้องอยู่ตอนนี้ ลักษณะของเสียงที่เราเปล่งออกมา มันไม่เขาเรียกว่าอะไร ครูใช้คำว่ามันไม่ลอย การร้องเพลงมันคือการเล่าเรื่อง การเล่าเรื่องเสียงที่ออกมามันต้องฟังดูแล้วล่องลอย เมื่อวานนี้ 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 เมื่อวานนี้เห็นไหมนี่คือเสียงที่มันเหมือนกับการเล่าเรื่องล่องลอย แต่เราก็ร้องเมื่อวานนี้ เสียงที่มันออกมา มันฟังดูแล้วไม่ล่องลอย เพราะอะไร เพราะเวลาที่เราร้องเสียงมันถูกฉีกออกข้าง ฉีกออกข้าง ขึ้นมาเมื่อกี้สิเนื้อเพลงว่า
ให้ เอาตั้งแต่แรก
เอาตัวเมื่อกี้แหละเอาตัวเนี้ย ให้ทิมอาย
ให้อ้ายทำใจยอมรับความ
โอเค ให้อาย ให้อายทำใจยอมรับความจริง ให้อายทำใจยอมรับความจริง ใช่ไหมเนื้อเพลงแบบนี้ใช่ไหม
ครับผม
สังเกตไหมเสียงที่ออกมา มันฉีกออกข้าง ให้เดี๋ยวเราจินตนาการคิดตามครูนะ ให้อายทำใจยอมรับความจริง เสียงมันฉีกออกข้าง อย่าให้เสียงมันฉีกออกข้าง เราต้องปรับช่องเสียงมันใหม่ ปรับช่องเสียงให้มันอยู่กลมข้างหน้าลอย จำได้ไหมเวลาที่ร้องเพลงต้องบังคับทิศทางขึ้น ให้อายให้อายทำใจยอมรับความจริง ให้อายทำใจยอมรับความจริง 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 เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับ
ลองทำตามครูสิเปรียบเทียบทีละเรื่อง ให้อายทำใจยอมรับความจริงทำมือตามครูคิดตามครูจะได้คิดเหมือนครู
ให้อ้ายทำใจยอมรับความจริง
เดี๋ยว ครูบอกว่าให้ทำอะไรด้วย เข้าใจ คือเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน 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 ทำไมเราร้องไม่ได้ ทำไมเราร้องแล้วไม่ดี ทำไมบางทีเราร้องเพลงนี้เพลงนี้แล้วทำไมเราถึง เขาเรียกว่าอะไรอะ คิดหาวิธีที่ถูกต้องตามเพลงไม่ได้ เพราะส่วนหนึ่งคือเรายังไม่เข้าใจ การที่เราจะเข้าใจสิ่งแรกที่เราต้องทำให้ได้คือ ต้องเรียนรู้ ต้องเรียนรู้ ต้องหาเซนส์ให้ได้ เข้าใจ การทำ ครูทำให้ดู มันคือการสร้างเซนส์ สร้างเซนส์ สร้างความคิด สร้างการรับรู้ เพราะนั้นครูบอกว่า ทำเหมือนครู ตอนนี้เรากำลังเปล่งเสียงออกมา แต่เสียงมันถูกฉีก ให้ ให้ เห็นไหม หัวเราคิดตามมือ เซนส์มันก็จะเกิด ให้อ้ายทำใจยอมฮับความจริง กับ ให้อ้ายทำใจยอมฮับความจริง ให้อ้ายทำใจยอมฮับความจริง ลองสิ <coughs> ทำมือตามครู
ให้อ้ายทำใจยอมฮับความจริง
โอเค เปลี่ยนใหม่ขึ้น ให้ ให้
ให้อ้ายทำใจยอมฮับความจริง
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรรู้ไหม ตำแหน่งเสียงใหญ่ลึกในคอสิ ตำแหน่งเสียงใหญ่ลึกในคอสิ ให้มันอยู่ ให้ ให้ ลา อย่าเป็นลา อย่าผลักจากข้างในคอ ลา ลา ให้ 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 เห็นไหม เสียงไม่เหมือนกัน ผลักจากคอ ให้ อย่างนี้หาไม่เจอ ผลักจากหน้า ให้ ให้อ้าย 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 อย่าผลักจากคอ ต้องผลักจากข้างหน้า ลองสิ
ให้อ้ายทำใจยอมฮับความจริง
โอเค ฉีกข้าง
อะไร
ฉีกข้าง
ให้อ้ายทำใจยอมฮับความจริง
ดันขึ้น เปรียบเทียบ
ให้อ้ายทำใจยอมฮับความจริง
โอเค ฉีกข้าง
ให้อ้ายทำใจยอมฮับความจริง
โอเค ต่อไปอีกสักสองประโยค